สวัสดีครับ วันนี้มาส่งรถกันนะครับผมกับ BMW สามสองศูนย์ ดี นะครับผมคันนี้ลูกค้าเคยติดฟิล์มใสกันรอยมานะครับแล้วก็เข้ามาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนฟิล์มใสกันรอยเป็นแบรนด์ Amas ของ Zhane Car Spa นะครับผมเดี๋ยวมาชมผิวงานกันเลยดีกว่านะครับคันนี้นะครับเบื้องต้นนะครับลอกฟิล์มทั้งคันนะครับแล้วก็มีการเคลือบเซรามิกให้ใหม่เตรียมผิวให้ใหม่เลยนะครับพร้อมกับติดฟิล์มใสกันรอยนะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องพื้นฐานนะครับผม งานติดตั้งฟิล์มใสกันรอยของเรานะครับ จะเน้นไปที่พับได้พับชิดได้ชิดนะครับ ขอบมุมต่างๆนะครับเราจะทำให้ชิ้นงานเนี่ยชิดที่สุดพับก็คือพับเข้าไปนะครับส่วนไหนจะพับได้เช่นบนมุมนี้ก็จะพับเข้าไปนะครับชิดได้ชิดก็คือรอยต่อต่างๆเราพยายามจะให้มันชิดกันที่สุดติดกันที่สุดนะครับผมให้มันได้ feeling เหมือนรถเคลือบเซรามิกแต่ว่าคันนี้เป็นรถที่ wrap ฟิล์มใสกันรอยนะครับเพราะว่าในยุคสมัยนี้นะครับติดอย่างเดียวแต่ไม่สวยไม่ได้นะครับต้องสวยด้วยต้องแนบด้วยต้องชิดด้วยและใช้งานได้จริงด้วยนะครับอ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะครับบริเวณแก้มหน้าจนถึงประตูนะครับจะเห็นได้ว่ามีความเงา gloss มากๆเพราะฟิล์มใสกันรอยตัวนี้เป็นฟิล์มรุ่น Platinum Series นะครับ Material ของเขาเนี่ยจะเป็น BAF นะครับผมก็คือเป็นเม็ดพลาสติกที่มีชื่อว่า BAF นะครับมาทำการ ทำให้เป็นฟิล์มใสกันรอยนะครับเพราะติดตั้งบนรถเนี่ยทั้ง hydrophobic ระบบต่างๆเรื่องการต่อต้านน้ำความเงาความลื่นสูงมากเลยนะครับจะเห็นได้ว่ามันเงา gloss มากๆเลยบวกกับการเคลือบเซรามิกก่อนติดตั้งของเรานะครับคันนี้ก็จะมีการขัดลบริ้วรอยทั้งคันเต็มระบบนะครับพร้อมเคลือบเซรามิกสามชั้นกันไปเลยนะครับแล้วก็จะมาติดตั้งฟิล์มใสกันรอยกันนะครับเห็นได้ไหมครับว่า จะไม่มีความรู้สึกว่ามันต่างกันเลยนะครับจะไม่มีรอยต่อจะไม่เห็น layer ของฟิล์มนะครับเราพยายามจะให้มันชิดที่สุดให้เหมือนกับรถที่ wrap สีนะครับผมฟิล์มใสกันรอยกับ wrap สีไม่เหมือนกันนะครับ wrap สีเนี่ยเราจะทำให้ไม่เห็นสีเดิมมากที่สุดเราเอาไอเดียนั้นมาใส่กับงานฟิล์มใสกันรอยนะครับเบ้ามือพวกนี้เราถอดหมดเลยนะครับ ถอดเพื่อที่จะซ่อนฟิล์มเข้าไปข้างในนะครับไม่งั้นมันก็จะมีรอยผ่ารอยบ้างต่างๆก็จะไม่สวยงามนะครับผม นี่เราเปิดขออนุญาตเปิดรถให้ดูนะครับ อ่า บริเวณที่เป็นขอบพวกนี้ครับเราก็จะทำการพับเก็บทั้งหมดนะครับพับเก็บให้หมดทุกมุมนะครับแม้กระทั่งบริเวณแก้มหลังนะครับเราก็จะพับเข้าไปแบบนี้นะครับที่เราใช้คำว่าพับนะครับ นี่พับเข้าไปก็จะไม่เห็นรอยต่อและการที่เราจะตัดตัวฟิล์มนะครับเราไม่ตัดชิดแบบนี้นะครับเราจะตัดลึกเข้าไปหน่อยนะครับ ทำให้การล้างหรือการใช้งานเนี้ยไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้พับเข้าไปนะครับทั้งล้างหรือว่าขับใช้งานโดนลมอาจจะเปิดอ้าเวลาไปล้างเด้งอ้าได้นะครับน้ำเนิ้มก็จะเข้าไปนะครับผมมาดูด้านหลังกันนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับเงามากนะฮะ ดูในกล้องน่าจะชัดเลยครับเงามาก gloss มากนะครับผมติดทุกชิ้นนะครับติดทั้งหมดเลยนะครับติดทั้งหมดเลย อ่ามาดูก่อนนี่ไหมนี่นี่ งานเซ็นเซอร์เรานะครับ กิ๊บมากนะครับมองไม่ออกเลยมองเผินๆเหมือนเหมือนรถเคลือบเซรามิกแต่นี่คือเราตัดแล้วนะครับผมเซ็นเซอร์เราจะตัดนะครับ ไฟต่างๆขอบมุมต่างๆครับนี่ present เลยนะครับเงามากและชิดมากสวยมากนะครับมองแบบนี้นึกว่าเคลือบเซรามิกแต่ติดฟิล์มกันรอยทั้งคันนะครับผม บริเวณหลังคานะครับหลังคาของเก่าเขา wrap สีดำมาเป็นสติ๊กเกอร์นะครับผมก็ลูกค้าบอกว่าลอกออกนะครับอยากได้แบบเดิมแล้วก็ทำการลอกออกให้แล้วก็ติดเป็นฟิล์มใสกันรอยไปนะครับแต่ว่าตรงนี้จะ wrap สีดำนะครับ ของเดิมก็จะเป็นสีเดียวกับรถนะครับแต่ลูกค้าอยากได้สีดำนะครับ หมดเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็พวกยางซุ้มล้อนะครับขอบยางต่างๆภายในจะมีการเคลือบให้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่เป็นบริเวณ ลูกค้าขออนุญาตเก็บผ้า นะครับภายในเราก็จะมีการ cleaning ให้ครับนี่เรียวๆเลยมีการ cleaning ให้ full protection ทั้งหมดนะครับผมมีการอบโอโซนเบาะหนังต่างๆเคลือบให้ทุกจุดนะครับกริบกริบกันเลยเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องครับอ่า นะครับให้ดูห้องเครื่องกันห้องเครื่องก็จะมีการ cleaning ให้ด้วยนะครับผม ญาตเปิดโชว์ นะครับก็จะมีการ cleaning ให้สปาให้หมดนะครับทุกอย่างนะครับสปาให้หมดเลยอ่ะไหนๆก็เปิดแล้วดูขอบฟิล์มครับชิ้นนี้เราติดฟิล์มหมดแล้วนะฮะ ติดทั้งหมดแล้วนะลงมาดูข้างล่าง มองครับให้กล้องถ่ายทั้งสันนี่เลย เห็นไหมฮะไม่เห็นความต่างเลยนะครับติดหรือยังนะครับติดหรือยังนะครับ นี่เห็นไหมฮะยาวๆเลย ไม่เห็นเลยนะครับว่าติดฟิล์มหรือเปล่าไม่มีย่นย่นไม่มีแบบไม่สวยงามนะครับคือเก็บให้กิ๊บที่สุดเลยนะครับขออนุญาตปิดนะครับผม นะครับก็จะเป็นงานติดตั้งของเรานะครับก็เดี๋ยววันนี้พร้อมส่งแล้วแล้ววันนี้เราต้องไปส่งลูกค้าที่บ้านด้วยนะครับก็มีบริการด้วยก็สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากเคลือบเซรามิกติดฟิล์มใสกันรอยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถที่เคยติดมาแล้วรถออกใหม่ไม่เคยติดตั้งหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ Zhane Car Spa ยินดีให้บริการเลยนะครับและก็อย่าลืมครับสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการติดฟิล์มใสกันรอยนะครับไม่ใช่เรื่องราคานะครับราคามี rate เช่นกันทางเราก็มีตั้งแต่ สองหมื่น จนถึง หนึ่งแสน แต่ว่าเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับบางคนเนี่ยมีเงินถุงเงินถังอยากจะติดฟิล์มใสกันรอยแต่การใช้งานไม่เหมาะที่จะติดฟิล์มใสกันรอยเราก็ต้องแนะนำให้ลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นทีเนี้ยฟิล์มใสกันรอยอย่าเพิ่งตัดสินใจที่ราคานะครับมีประกันหลังการขายไหมอย่างตัวนี้เราดูแลหลังการขายสามปีนะครับ service ทุกหกเดือนนะครับหกเดือนเข้ามาเนี่ยมลภาวะต่างๆห้องเครื่องช่วงล่างเรา cleaning ให้หมดนะครับผมลดอุบัติเหตุมาฟิล์มใส มีการเปลี่ยนมาเซรามิกมีการเคลมมา มีการทำสีมาใหม่ ในส่วนพวกนี้เราดูแลให้ด้วยเช่นกันนะครับเนี่ยอันนี้คือสิ่งสำคัญนอกจากราคาเอ้ยถูกแพงยังไงนะครับ ก็จะมีเรื่องพวกนี้ด้วย เพราะฉะนั้นทีนี้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ อยากได้ของที่มีคุณภาพ อยากได้การดูแลที่มีคุณภาพ ติดต่อเราครับ Zhane Car Spa นะครับผม